สวัสดีค่ะ เซลเดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิว Honda City ใหม่ของเราให้ชมกันนะคะ คันที่จะมารีวิววันนี้ก็จะเป็น City Hybrid ของเรานะคะ หรือ City รุ่น e:HEV ค่ะ คันที่จะมารีวิวนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินใหม่นะคะ หรือสีน้ำเงินออบซิเดียนมุกนะคะ สีนี้นะคะก็จะมีการบวกค่าสีเพิ่ม หกพัน บาทนะคะ เหมือนสีดำเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเดือนจะพามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับรุ่น Hybrid ของเรานะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ Double Overhead Camshaft ค่ะ สี่สูบ สิบหก วาล์วค่ะ สมรรถนะแรงม้านะคะ ของเครื่องยนต์จะอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้านะคะ มอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าค่ะ ในส่วนของแรงบิดนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ อี ซี วี ที ค่ะ ประหยัดน้ำมันจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ สำหรับสีที่มีจำหน่ายนะคะ ก็จะมีสีขาวมุกนะคะ สีเงินลูน่าค่ะ แล้วก็สีเทาโมเดิร์นสตีลนะคะ แล้วก็สีดำคริสตัลมุกนะคะ แล้วก็จะมีสีแดงอิกไนท์ค่ะ แล้วก็สีนี้เลย สีน้ำเงินออกซิเดียนมุกค่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพาดูรถรอบคันกันก่อนนะคะ โดยรวมๆแล้วนะคะ เขาก็จะ อ่า บอดี้เหมือนรุ่น อาร์ เอส เดิมของเรานะคะ แต่ว่าที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ e:HEV จะอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีตรงโลโก้นะคะของ Honda ของเราจะเป็นขอบสีฟ้าให้ค่ะ จะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดมาก แล้วก็สำหรับรุ่น Hybrid ของเรานะคะ จะมี Honda Lane Watch ให้นะคะ แล้วก็จะมี Honda Sensing ด้วย Honda Lane Watch ก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ด้านซ้ายมือจะอยู่ตรงนี้เลย มองเห็นกันไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็จะเหมือนเดิมค่ะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี โลโก้ อ่า โลโก้ Honda นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้า เป็นขอบสีฟ้า ก็จะประมาณนี้ค่ะ มองเห็นกันไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดือนจะพาไปดูภายในรถกันก่อนนะคะว่าภายในรถมีอะไรบ้าง ลมแรงมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ ภายในก็จะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรุ่น อาร์ เอส เดิมเลย แต่ว่าก็จะมีเพิ่ม อุปกรณ์บางอย่างเพิ่มเติมเข้ามานะคะ โอเค วันนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นปุ่ม สตาร์ท นะคะ ตัวเดิมนะคะก็จะขึ้นคำว่า Engine แต่ว่าตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น Power นะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิด Honda Lane Watch ให้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะก็จะเป็นเสียง เอ่อ ปุ่มเปิดของ Honda Sensing ค่ะ ก็จะมีตัว อาร์ ดี เอ็ม นะคะ หรือ อ๋อ โทษทีค่ะ ก็จะเป็นระบบ ซี เอ็ม บี เอส นะคะ หรือระบบช่วยเตือนการชนรถและคนเดินถนนนะคะ พร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ แล้วก็จะมีตัว อาร์ ดี เอ็ม ด้วยนะคะ ระบบช่วยระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะคะ แล้วก็จะมี วี เอส เอ ให้เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของไฟหน้ารถนะคะ ก็จะตั้งเป็นออโต้ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะมีสวิตช์ที่กั้นตรงนี้ค่ะ ให้เลย โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นฟังก์ชันบนพวงมาลัยของเรานะคะ ในส่วนของฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ บนพวงมาลัยให้ กล้องเดินไม่ค่อยโฟกัสเลยค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม เอ่อ ตัวนี้นะคะ จะมีปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มเลือกตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถดูข้อมูลนะคะ บนมาตรวัดจะเป็นข้อมูลบนมาตรวัดนะคะ จะแสดงผลเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เดี๋ยวเดือนจะสตาร์ทรถให้ดูกันค่ะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้างค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อ L-Class นะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ตัวนี้ก็จะตรวจสอบ ตรวจจับในส่วนของเส้นเป็นเส้นประนะคะ ส่วนส่วนระบบเตือนและช่วยควบคุมการ ช่วยควบคุมรถ เมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะคะ ตัวนั้นจะเป็นเส้นทึบค่ะ แล้วก็ของเราก็จะมี ระบบ ปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี เอ่อคล้ายๆกันกับ Paddle Shift นะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่น Hybrid ของเราจะเป็นระบบช่วย เอ่อชะลอความเร็วนะคะที่ พวงมาลัย ก็จะทำงานควบคู่กันกับ เกียร์นะคะที่ตำแหน่ง B ค่ะ โอเค ถัดมาบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอก็ เหมือนเดิมนะคะ หน้าจอ ระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วเหมือนเดิม รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ถัดมาก็ระบบแอร์ค่ะเหมือนเดิม จะมี Power Outlet นะคะ ให้ หนึ่ง ช่องด้านหน้า แล้วก็ ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะคะเหมือนเดิม ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมี Power Outlet ให้ สอง ช่อง ค่ะ มาที่เกียร์กันบ้างนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ รุ่น Hybrid ของเรานะคะ ก็จะตัดระบบ Idling Stop ออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ เกียร์ก็จะมี P R N นะคะ D แล้วก็ B ค่ะ เกียร์ B ตัวนี้ก็คือใช้งานควบคู่กันกับ Paddle Shift นะคะ ที่อยู่ที่พวงมาลัย แต่ว่าการทำงานเขาจะต่างกัน ถัดมาค่ะก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ เบรกโฮค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ นี่ก็จะเป็นภายในค่ะ แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังให้เราด้วยนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ กล้องนะคะ กล้องที่ใช้ตรวจจับนะคะของการทำงานของ Honda Sensing ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดือนจะสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะว่ามาตรวัดมีอะไรบ้างค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีการสตาร์ทรถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย โอเค อันนี้ก็จะสตาร์ทแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของมาตรวัดของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะของมาตรวัดของเรา อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Home ค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าหน้าหน้าจอตรงนี้ค่ะว่าเราจะให้โชว์ ข้อมูลตรงไหนบ้างค่ะ เดี๋ยวเดินจะพาไปดูกันทีละเมนูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเลื่อนนะคะ ถ้าเราจะดูข้อมูลตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกเมนูหนึ่งอันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเอ่อของ อัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดินต้องขออนุญาตรีวิวคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือ เดินก็ เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ Speed Time ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Trip A Trip B นะคะ เราก็สามารถ reset หรือ cancel อะไรพวกนี้ค่ะ reset การ reset ก็คือการตั้งค่า ศูนย์ ศูนย์ เป็นการนับกิโลใหม่ค่ะ อันนี้ Safety Sport นะคะ ก็จะเป็น เปิด on เปิด off อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นระบบของ ระบบเตือนนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมรถนะคะ เมื่อ รถออกนอกเส้นทางเดินรถนะคะ จะเป็นในส่วนของเส้นทึบค่ะ เราก็สามารถเปิดปิดระบบได้นะคะ อันนี้เราก็ตั้งสามารถตั้งค่าได้เลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ off เราสามารถปิดระบบได้ ถ้าเราจะเปิดนะคะ เราก็กด on โอเค ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ อย่างตั้งค่านาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งค่า เอ่อ ตัวนี้ เอ ซี ซี เป็นการตั้งค่าระบบนะคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านาฬิกา อันนี้ Meter Setup ก็จะเป็นการ Reset Trip A Trip B อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ากุญแจนะคะ อันนี้การตั้งค่า Lighting Setup อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของ Auto High Beam นะคะ เอ่อ การ เอ่อ เดินข้ามตัวนี้ไป การตั้งค่ากุญแจตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ การตั้งค่าแบบ Volume ตั้งค่าอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า Engine Remote Start นะคะ หรือปุ่มเปิดแอร์ในรถก่อนที่เราจะขึ้นรถนี้ค่ะ เราก็สามารถเปิดปิดระบบได้นะคะ แล้วก็จะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันอื่นกัน อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าประตูหน้าต่างนะคะ ถ้าเราจะตั้งค่าประตูหน้าต่างก็อันนี้ก็ Auto Lock Unlock อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการตั้งค่า Walk Away Auto Lock นะคะ หรือระบบล็อกประตูนะคะ เมื่อเรา เอ่อ เมื่อกุญแจออกห่างจากตัวรถค่ะ เราก็สามารถตั้งค่าตัวนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเปิด on ไว้แล้ว ถ้าเราจะปิดก็เราก็กด off ค่ะ แล้วก็กด select นะคะ ตรงนี้ปุ่มตัวนี้นะคะ เพื่อให้เขาตั้งค่าให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเมนูอื่นกันบ้างค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่า อืม อันนี้เรนไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า พวกระบบอะไรพวกนี้ค่ะ แต่โดยปกติแล้วหน้าจอตรงนี้นะคะ ส่วนมากเราก็จะใช้เป็นเมนูนี้นะคะ โชว์ขึ้น แล้วก็ Eco นะคะ แล้วก็ Power Flow ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Range Fill ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราความชอบของเราค่ะ ว่าเราอยากให้เมนูไหนที่ขึ้นโชว์ตัวนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลย โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะคะ ถ้าเราจะใช้งานเราก็กดปุ่มนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ที่มาตรวัดให้เรา แล้วก็เหยียบความเร็ว เอ่อ เหยียบคันเร่งเลยค่ะ ไปที่ความเร็วที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้เขาจะทำงานตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะ สมมุติว่าเราจะตั้งค่าไว้ที่ความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เหยียบคันเร่งค่ะ ไปที่เลขไมล์นะคะ ให้ขึ้นที่ เก้าสิบ แล้วเราก็กดปุ่มเซตได้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระยะกดเพื่อดูระยะห่างนะคะ จากรถคันกับรถคันหน้าค่ะ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะว่าเราจะให้ระระยะห่างจากรถคันหน้าเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบ L-Card นะคะ L-Card ก็คือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นการตรวจสอบเส้นประค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเราใช้งานเราก็กดแบบนี้ได้เลย ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็กดปิดระบบค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอก็เหมือนเดิมนะคะ การใช้งานก็เหมือนเดิมเลย นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆค่ะ นี่ก็จะมีตั้งค่ากล้องมองหลัง ตัวนี้การตั้งค่ากล้อง Honda Lane Watch นะคะ อันนี้ก็คือ เราก็สามารถตั้งได้ โอเคเดี๋ยวเดินพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ แล้วก็ห้องสัมภาระท้ายกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะโอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเอ่อมีแอร์ตอนหลังให้เราด้วยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องสัมภาระท้ายกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นห้องสัมภาระท้ายนะคะ มองเห็นกันไหมคะ ห้องสัมภาระท้ายของเรานะคะ ก็จะจุห้องเอ่อจุนะคะ ได้ที่ สี่ร้อยเก้า ลิตรนะคะในส่วนของเบรกนะคะ เบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะคะ หน้าหลังเลย แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ Hybrid ก็จะรับประกัน สิบ ปีนะคะ โอเคค่ะ เดินก็พามาดูกันคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม ฮอนด้าอุบลพันทองของเรานะคะ สาขาห้วยคุ้มเลยค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ถ้ามีข้อแนะนำตัวไหน นะคะ สามารถ คอมเมนต์มาแนะนำแล้วก็หรือถ้ามีข้อมูลตรงไหนสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนตอนนี้ก็คือยังก็สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เครื่องยนต์จะเงียบมาก